ต้นรับปีเตอรผมเชฟแห่งแดนประแดดวันนี้ขอเสนอก้อยกระป๋องวัตถุดิบหลักคือปร้อมครับตังกุ้งมะม่วงครับพริกขั่วครับเข้าขั่วครับหอมเปรครับหอมบัวครับตังกุ้งพร้อมแล้วปิ้งกระป๋องเลยครับปิ้งเลยครับปิ้งสวยๆนะครับไม่ต้องปรุงครับไม่ต้องใส่เกลือครับปิ้งเลยครับ พอกระป๋อมสุกแล้วก็นำมาสับเลยนะครับสับเลยครับสับเสร็จแล้วก็นำไปตันนะครับตำเลยครับ เครื่องปรุงปรุงเลยนะครับกระขัวใส่หมดเลยนะครับอีกใส่หมดเลยครับมมงกงครับแส้นปลาครับสามครบเสร็จแล้วต้องพยามอีกทีนะครับพยายามเลยครับครบเสร็จแล้วก็นะ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับน้องว้วนก็อยากกินนะครับกินแล้วครับน้องว้วนอร่อยไหมครับน้องว้วนอร่อยเลยสิครับว้วนทำหาเลยเลยทอดอย่ยางเดียวสายนี้ อยากเติมเมนูใไม่ๆเลยจะเช็นี้ด้วยนะครับวคนันผมด้วยนะครับแดกด้วย